สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่าน วันนี้บ่าวโบ้อยู่ในซอยซอยหนึ่งของถนนเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าซอย 48 ถนนเฉลิมพระเกียรตินั่นเองท่านผู้ชม ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວນຳເດີ້ພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍເນາະຄັບເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ຊິພາພີ່ນ້ອງກັບໄປສະໝຸດປາການພີ່ນ້ອງ ພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເສັ້ນທາງທີ່ກັບໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບ້ຊິອອກໄປຖະໜົນຊອຍ 48 เฉลิมพระเกียรติ ແລະຊິມຸ່ງໜ້າໄປປາກນ້ຳສະໝຸດປາການພີ່ນ້ອງ ໂດຍຊິຜ່ານຖະໜົນສະເຫຼີມພະກຽດໄປຕັດກັບຖະໜົນສີນະຄະລິນ ແລ້ວກໍຊິອອກໄປເທພາລັກนะครับพี่น้องเนาะ ດຽວບ່າວໂບ້ຊິເອົາບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ร.9 ซอย 18 แยก 18 ท่านผู้ชม นั่นนะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากแยก 18 แล้วท่านผู้ชม มาถึงแยกเฉลิมพระเกียรติ ร.9 แยก 4 ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าออกปากซอย ເຮົາຊິມຸ່ງໜ້າອອກປາກຊອຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວໂບ້ກະຂັບລົດອອກມາເຖິງປາກຊອຍແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็ขับรถออกมาถึงปากซอยแล้วนะท่านผู้ชม เป็นปากซอยเฉลิมพระเกียรติ 48 นั่นเองท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็จะออกไปทางถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 นั่นเองท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางอุดมสุขนะท่านผู้ชม ฝั่งขวามือของบ่าวโบ้ก็จะเลี้ยวขวาไปทางประเวศ หรือว่าออกไปทางลาดกระบัง ถนนกิ่งแก้วนั่นเองท่านผู้ชม แต่บ่าวโบ้มุ่งหน้ามาจากสมุทรปราการ บ่าวโบ้ต้องเลี้ยวซ้าย เพื่อมุ่งหน้าไปทางถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ไปทางอุดมสุขนั่นเองท่านผู้ชม อันนั้นคือป้ายบอกทางท่านผู้ชม ขวามือก็อ่อนนุชพัฒนาการ ซ้ายมือก็ศรีนครินทร์อุดมสุขนะท่านผู้ชมนะ ตามป้ายบอกทางนะพี่น้องเด้อ สังเกตได้ง่ายเลย ประเทศไทยเนี่ยไปแบบ ไปง่ายมาง่าย เพิ่นมีป้ายบอกทางพี่น้อง เครื่องหมายก็ชัดเจน ทางม้าลาย ทางข้ามถนนก็มีบอกชัดเจนนะพวกเนาะท่านผู้ชมนะ ຊຶ່ງບ່າວໂບ້ກໍຂັບລົດມານີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເສັ້ນທາງບ່າວໂບ້ກໍພໍໄປໄດ້ເນາະ ດ້ວຍຄວາມອະນຸເຄາະ ຫຼືວ່າຄວາມທີ່ບອກສອນຈາກພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທນັ້ນເອງ ທີ່ເຮັດງານນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ถนนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 เส้นนี้ท่านผู้ชมสามารถทะลุไปได้ มันสามารถทะลุออกไปทางถนนศรีนครินทร์เนาะพี่น้องเนาะ โดยจะไปตัดตรงแยกอุดมสุขนะ แล้วก็ตัดออกไปทางถนนสุขุมวิทก็ได้พี่น้อง โดยจะไปออกทางอ่อนนุชนั่นเองพี่น้อง ซอยอ่อนนุชนั่นเอง โอ้ ขอโทษขออภัย ซอยอุดมสุขพี่น้อง ขอโทษด้วยครับเด้อ <laughs> ขอโทษบางข้อมูลที่เว้าผิดเว้าถูกพี่น้อง ท่านใดที่อยู่ถนนเส้นนี้ก็ทักทายเด้อพี่น้องเด้อ เว้ากันเด้อพี่น้อง ข้อความใดข้อมูลใดที่เว้าบ่ถูกก็คอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอบ่าวโบ้เนาะพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของบ่าวลาวอยู่ในเมืองไทยเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เลยพี่น้องที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีคุณค่าเข้ามารับชมบ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວพี่น้อง คนลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทย สังเกตด้านขวามือของบ่าวโบ้ก็เป็นสวนหลวง ร.9 นั่นเองท่านผู้ชม เป็นสวนหลวงที่มีดอกไม้ หรือว่าเป็นสวนสุขภาพ สวนออกกำลังกายที่ใหญ่นะท่านผู้ชม คนละแวกนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวก็ได้มาเที่ยวชมครับ ชมนิทรรศการต่างๆ ที่สวยงามมากๆ จัดงานแสดงดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในสวนหลวงสุขภาพแห่งนี้ สวยงามท่านผู้ชม สวยงาม มื้อนี้บ่าวโบ้ก็ขับรถออกมาท่านผู้ชม บ่าวโบ้ขับรถออกมาเนี่ยก็จะพาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศของสิ่งปลูกสร้างนะท่านผู้ชม ก็เอาบรรยากาศของการก่อสร้างถนนหนทาง หรือว่าเห็นสิ่งใดที่สะดุดหูสะดุดตาท่านผู้ชม กะสิเอาภาพเหล่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายทอดโดยผ่านคลิปวิดีโอนี้ให้พี่น้องฝั่งลาวได้เบิ่งนำแน่เนาะ ท่านใดที่บ่มีโอกาสได้มา เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความอิสรภาพพี่น้อง มีความอิสรภาพแนวใด ไปไสมาไสก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้ก็สิมุ่งหน้าออกไปถนนศรีนครินทร์พี่น้อง ถนนศรีนครินทร์ อยู่ด้านหน้าของบ่าวโบ้ก็สิมีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟท่านผู้ชม เส้นทางรถไฟ ซึ่งเพิ่นก็ใช้เกาะเส้นทางกลางถนนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นรางรถไฟลอยฟ้าพี่น้อง เพิ่นก็ใช้เสาที่ตั้งไว้กลางถนนเกาะกลางอะไรพี่น้อง เกาะกลางถนนฝั่งเลนซ้ายเลนขวาเพิ่นก็ไว้กลางเนาะ แล้วก็เฮ็ดรางรถไฟไว้ด้านบน ซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกตาและสิ่งที่บ่เคยเห็นสำหรับบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตรงไปพี่น้องข้ามสะพานลอยพี่น้องจะมุ่งหน้าไปทางถนนสุขุมวิทนะพี่น้องนะ โดยผ่านแยกอุดมสุขตรงนี้ ส่วนบ่าวโบ้ก็สิมุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการ โดยจะออกไปทางถนนศรีนครินทร์ท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะพี่น้องนะ โดยเฉพาะกับพี่น้องฝั่งลาวท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นเด้อ มื้อนี้บ่าวโบ้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เสานี่พี่น้อง เสารถไฟฟ้า และนี่ทางเทิงก็เป็นรางรถไฟพี่น้องนะ รถไฟฟ้า ความทันสมัยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ใช้เกาะกลางถนน ใช้เกาะกลางถนนในการก่อสร้างท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ถนนศรีนครินทร์ มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการนั่นเองพี่น้อง นั่นเองพี่น้อง ด้านหลังของบ่าวโบ้ก็จะมุ่งหน้าไปทางบางกะปิ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นตึกสูงใหญ่ อันนี้ก็เป็นแค่เพียงภาคส่วนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ของเขตที่บ่าวโบ้อยู่ ด้านซ้ายมือของบ่าวโบ้เห็นบ่ รางรถไฟเลยพี่น้องนะ เพิ่นกำลังก่อสร้าง ยังบ่ทันได้เปิดใช้งาน อันนี้แหละคือสิ่งที่บ่าวโบ้เห็นแล้วสะดุดตาว่า โอ้ บ้านเฮามันบ่ทันมี ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ อาจจะมี อาจจะเวียงจันทน์นั่นแหละพี่น้อง เป็นรถไฟความเร็ว บ้านเฮาก็มีคือกันนะ บ่แม่นว่าบ่มี แต่ว่าเฮาก็บ่ทันเห็นว่ามันเป็นจั่งใด ก็อยากให้เห็นแล้วก็ไปเบิ่งว่า เออ แบบนี้เป็นจั่งซี้ แบบนี้เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเนี่ย โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ก็คือได้สัมผัส ได้เข้าใกล้นั่นแหละ ได้เข้าใกล้ชิดส่วนที่เพิ่นก่อสร้างพุ้น อันนี้ก็แค่ภาคส่วนหนึ่งนะท่านผู้ชม ภาคส่วนหนึ่งที่เป็นการเชื่อมต่อของรางรถไฟที่บ่าวโบ้เอามาให้เบิ่ง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแยกศรีเอี่ยม หรือว่าสถานีศรีเอี่ยมพี่น้อง ชื่อของสถานี ไอ้ทางรถอยู่บ่อนด้านหัวของบ่าวโบ้นั่นก็เป็นทางมอเตอร์เวย์ท่านผู้ชม ถนนบางนาตราดนั่นเองท่านผู้ชม เป็นทางด่วนที่มุ่งหน้าจากกรุงเทพมหานครไปลงอมตะนครนั่นเองท่านผู้ชม ทางมุ่งหน้าไปทางชลบุรี มื้อนี้บ่าวโบ้ออกมาจากหม่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ กะเวียกงานของบ่าวโบ้ก็คือได้รับมอบหมายจากนายไปซื้อของ ก็เลยเห็นรางรถไฟ ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อวยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้อวยฝั่งไทยเด้อ แค่เห็นสิ่งใดสวยๆ งามๆ กะอยากนำเสนอให้พี่น้องฝั่งลาว ท่านใดที่ยังบ่ทันได้เห็นเพียงเท่านั้นเองท่านผู้ชม ຫວັງວ່າທຸກທ່ານຄົງຊິເຂົ້າໃຈບ່າວໂບ້ເດີ້ ຊ່ວງນີ້ກໍຖືວ່າລົດຕິດຈັກໜ່ອຍທ່ານຜູ້ຊົມ ช่วงที่จะมุ่งหน้าไปทางถนนลาซานบ่ หรือแบริ่งนี่แหละ ซอยแบริ่งหรือลาซานนี่แหละ ບ່າວໂບ້ກໍເອົາໂທລະສັບເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ມາຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ພາບອາດຈະບໍ່ສວຍບໍ່ງາມ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເປັນແນວທາງ ອັນໃດບໍ່ແມ່ນ ອັນໃດບໍ່ແມ່ນກໍຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຕັກເຕືອນ ຫຼືວ່າບອກກ່າວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລກປ່ຽນຄວາມຮູ້ກັນ ເພື່ອເປັນມິດຕະພາບທີ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວໂບ້ກໍຊິໄດ້ຄວາມຮູ້ຈາກທ່ານ ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ຢູ່ລາວກໍມີເດ້ພີ່ນ້ອງ ລົດໄຟ ແຕ່ບ່າວໂບ້ກໍບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ ที่ลาวก็มีรถไฟ ตอนนี้มีรถไฟความเร็วสูง แต่บ่าวโบ้ก็ยังไม่เคยไปเห็นสักครั้งเดียวท่านผู้ชม เพราะว่ามันยังเป็นรถไฟที่ยังใหม่สำหรับบ่าวโบ้เนาะ ส่วนบ่าวโบ้ก็อยู่ที่ทางลาวใต้ รถไฟก็อยู่แถวที่เวียงจันทน์ ก็คงจะได้มีโอกาสไปเบิ่ง และเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องนะ นำแน่ รถไฟก็จะวิ่งอยู่ทางบนพี่น้อง รถไฟก็จะวิ่งอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมนะ วิ่งตรงรางนั่นแหละพี่น้อง วิ่งตรงรางที่เขาก่อสร้างด้านบน อันนี้ก็เป็นความแปลกตาอีกอย่างสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะท่านผู้ชมนะ อันนี้น่าจะเป็นสถานีลาซานท่านผู้ชม VL18 เป็นสถานีศรีลาซาน ທີ່ບ່າວໂບ້ບອກໄປ ກ່າວໄປດ້ານເບື້ອງຕົ້ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ວ່າເພິ່ນເອົາເກາະກາງຖະໜົນນະ ເປັນສ່ວນທີ່ເຮັດເປັນລາງລົດໄຟນະ ທ່ານຜູ້ຊົມເห็ນບໍ່? ເປັນເສົາຍາວໆ ມອງໄປສຸດສາຍຕາ.
จากสถานีลาซาลเราก็มาถึงสถานีแบริ่ง หรือว่าตรงสถานีซอยแบริ่งนั่นเองท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวโบ้ยังขับรถอยู่ในส่วนถนนศรีนครินทร์ท่านผู้ชม สิมุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการนั่นเองท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นด้านหน้าบ่าวโบ้ก็เป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าท่านผู้ชม น่าตื่นตาขนาดเลย จากสถานีซอยแบริ่งที่กำลังก่อสร้าง ตอนนี้บ่าวโบ้ก็จะมาถึงสถานีซอยวัดด่านนั่นเองท่านผู้ชม หรือว่าศรีด่านนั่นเอง ส่วนบ่าวโบ้ก็จะขับรถขึ้นตรงสะพานลอยข้ามแยกเทพารักษ์ มุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการท่านผู้ชม แยกที่บ่าวโบ้ขับรถผ่านนี้คือเป็นแยกเทพารักษ์ ซ้ายมือจะมุ่งหน้าไปทางบางพลี บางบ่อ ขวามือก็จะมุ่งหน้าไปทางสำโรง หรือว่าเข้าไปกรุงเทพได้ท่านผู้ชม ส่วนตรงไปก็จะมุ่งหน้าไปทางสมุทรปราการ อำเภอเมืองนั่นเอง อันนี้คือรางรถไฟที่บ่าวโบ้เอามาฝากต้อนพี่ฝากต้อนน้อง เป็นบรรยากาศที่เพิ่นก่อสร้างอยู่พี่น้อง เพิ่นสิโค้งไปทางเทพารักษ์พุ้นเด้อ เพิ่นสิโค้งไปทางเทพารักษ์เข้ากรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ โดยสิจุดตัดก็ตรงนี้แหละ ตรงแยกเทพารักษ์พุ้น มุ่งหน้าไปทางพุ้น ส่วนตัวบ่าวโบ้ก็สิมุ่งหน้าไปสมุทรปราการพี่น้อง แต่ก็ยังอยู่ในส่วนของถนนศรีนครินทร์คือเก่า ຕອນນີ້ບ່າວໂບ້ກະເຂົ້າມາໃນເຂດຂອງຈັງຫວັດສະໝຸດປາການແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປກຸງເທບມະຫານະຄອນທ່ານຜູ້ຊົມ ໄປຖະໜົນປູ່ເຈົ້າສະໝິງພາຍນັ້ນເອງ. ແຕ່ບ່າວໂບ້ຕອນນີ້ກະຖືວ່າຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຮອດເປົ້າໝາຍຂອງບ່າວໂບ້ແລ້ວ ກໍຄືໝ່ອງເຮັດວຽກເຮັດງານບ່າວໂບ້ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ. ບ່າວໂບ້ກໍມາถึงแล้วท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็มาถึงแล้วท่านผู้ชม เลี้ยวเข้าไปในซอยที่ทำงานของบ่าวโบ้นั่นเอง
ตอนนี้บ่าวโบ้ก็มาถึงแล้วนะท่านผู้ชม บ่าวโบ้ก็เอาภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้เดินทางจากที่ที่บ่าวโบ้ซื้อของแล้วก็มาถึงที่ทำงาน อันนี้ของที่บ่าวโบ้ซื้อนะท่านผู้ชม พรุ่งนี้จะไปซ่อมเครื่องถ่ายเอกสารนะท่านผู้ชมนะ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมรับชมบรรยากาศที่เดินทางไปมานะฮะ เราทำงานในเมืองไทยก็อิสระนะฮะท่านผู้ชม ก็ถึงแล้วครับพี่น้อง ฮอดແລ້ວເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວ ຮອດໝ່ອງເຮັດງານ. ທ້າຍໆຄລິບເນີ້ຍ ບ່າວໂບ້ກໍຊິນຳສະເໜີໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງພຽງເທົ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບໍ່ເກັ່ງໃນເລື່ອງລາວຂອງການເຮັດວິດີໂອນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບພະຄຸນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນທຸກການຕິດຕາມ ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈ ขอบพระคุณพี่น้องฝั่งลาว และขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละอันมีคุณค่าเข้ามารับชมคลิปบ่าวโบ้นะท่านผู้ชมนะ ก่อนจากก็คำพูดคำจาหรือว่าคำเว้าใດທີ່ເວົ້າບໍ່ສຸພາບພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຖືກຕ້ອງ ກໍຝາກພີ່ນ້ອງຕັກເຕືອນຄອມເມັນມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆ ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້.